ไฮโซปอ เบนซ์พริกไทยสุดปลื้มลูกสาวนั้นคว้าแชมป์ไอซ์สเก็ตระดับประเทศค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่ภาคภูมิใจมากๆนะคะ เบนซ์พริกไทยค่ะ แล้วก็สามีอย่างคุณปอตนุภัทรกับความสำเร็จของลูกสาว ที่รับโอกาสในการแข่งขันไอซ์สเก็ตระดับประเทศในรายการ สองพันยี่สิบสาม Thailand National ค่ะ ซึ่งเป็นการแข่งขันสเก็ต แม่เบนซ์เองได้โพสต์ภาพลูกสาวนะคะ เผยความในใจค่ะว่า ไม่รู้ว่าจะไปเอาฮึดไม่รู้ไปฮึดมาจากที่ไหนนะ ใช่แล้วค่ะ นางได้ที่หนึ่งด้วย คะแนน สิบหกจุดห้าเจ็ด ตอนแข่งแม่หัวใจหล่นไปอยู่กับตาตุ่มเลยนะ และบอกตรงๆว่าไม่คิดไม่ฝันว่าลูกสาวคนนี้จะคว้าที่หนึ่งได้ ก็คือ หนึ่งในสาม ก็โอเคแล้วนะ เป็นครั้งแรกของนางด้วยในรายการนี้ ถือว่านางเก่งมากๆ ต้องขอชื่นชมเลยแหละค่ะ